สวัสดีค่ะคุณครูทุกๆท่านคะวันนี้นะคะพี่แพนเค้กมีกิจกรรมดีๆที่อยากจะมานำเสนอนะคะให้กับคุณครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียนสำหรับการจัดกิจกรรมจิตตปัญญาศึกษาหรือว่ากิจกรรมการเรียนการสอนในวิชาไหนก็ได้ค่ะที่คุณครูสามารถประยุกต์ใช้สิ่งที่พี่แพนเค้กนำมาเสนอในวันนี้นะคะไปใช้ในห้องเรียนได้เลยค่ะวันนี้พี่แพนเค้กขอนำเสนอสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีห้องเรียน7สีค่ะ ทฤษฎีห้องเรียน7สีเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวพี่แพนจะมีสไลด์ประกอบให้คุณครูทุกท่านได้ดูด้วยนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ ทฤษฎี7สีนะคะก็3กิจกรรมหลักๆหรือว่า3สิ่งที่คุณครูทุกท่านจะต้องเตรียมเพื่อให้เด็กๆของเรานะคะได้เป็นห้องเรียนที่เราเรียกว่า active listening คือเด็กๆนะคะจะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมด้วยคือไม่ใช่ว่าคุณครูจะสอนอย่างเดียวนะคะแต่ห้องเรียนของเราจะเน้นการทำกิจกรรมโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางค่ะและแน่นอนค่ะทฤษฎี7สีนะคะก็จะเป็นวงกลม3วงทับกันตามภาพที่คุณครูได้เห็นในตอนนี้เลยค่ะ ในวงที่1นะคะก็คือในเรื่องของความชัดเจนค่ะ ในห้องเรียนของคุณครูค่ะจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความชัดเจนไปเป็นอันดับ1นะคะ และ2ค่ะในห้องเรียนนั้นนะคะจะต้องมีความสนุก ประกอบไปด้วยนะคะเพราะว่านักเรียนของเราค่ะถ้าเกิดว่าเรียนแล้วไม่สนุกหรือเขารู้สึกว่า เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในห้องเรียนเลยก็จะเกิดความรู้สึกไม่อยากเรียนต่อแล้วก็ไม่อยากที่จะร่วมกิจกรรมถูกไหมคะ และ3ค่ะสำคัญมากๆเลยก็คือนักเรียนของเราเมื่อเรียนในห้องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเมื่อเขาทำกิจกรรมเสร็จแล้วเขาต้องรู้สึกว่าอยากจะไปหาคำตอบในเรื่องที่เรียนเพิ่มเติมนอกห้องเรียนด้วยค่ะ คือพูดง่ายๆก็คือจบในห้องเรื่องของกิจกรรมแต่เขายังมีความรู้สึกว่าอยากไปหาความรู้เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ แพนขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าการทำทฤษฎี7สีในห้องเรียนของเราเนี่ยทำได้อย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปทำตัวอย่างกิจกรรมให้คุณครูได้ดูนะคะแพนขออธิบายในแต่ละวงกลมก่อนนะคะ วงกลมที่1นะคะที่บอกว่าในเรื่องของความชัดเจนก็จะประกอบไปด้วย3ข้อย่อยค่ะ 1. ต้องชัดเจนในเรื่องของเป้าหมายว่าวันนี้ห้องเรียนของคุณครูค่ะอยากให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของอะไร 2. กระชับค่ะในห้องเรียนของเรานะคะต้องมีความชัดเจนและก็กระชับด้วยว่าหัวข้อที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้เป็นอะไรคือไม่ต้องเรียนรู้หลายหัวข้ออาจจะแค่1หรือว่า2หัวข้อก็ได้ค่ะในกิจกรรมนั้นๆนะคะ แล้ว3ก็คือ จะต้องเป็นกิจกรรมที่สามารถวัดผลได้ค่ะ นี่คือวงที่1นะคะ เรื่องของความชัดเจนค่ะ วงที่2ความสนุกแน่นอนเลยค่ะ จุดประสงค์หลักๆในวงของความสนุกก็คือ1นะคะ นักเรียนต้องรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมค่ะ และ2ในกิจกรรมนั้นนะคะ ก็ต้องสอดคล้องกับสิ่งที่คุณครูอยากจะให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยค่ะ วงที่3นะคะ ในเรื่องของสิ่งที่อยากให้เขาได้นำสิ่งที่เรียนรู้ในวันนี้ไปต่อในข้างนอก หรือว่า ได้ไปเกิดการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องค่ะ ก็ประกอบไปด้วย2ส่วนสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของ1นักเรียนต้องรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้อย่างเต็มที่ และ2ค่ะ นักเรียนเขารู้สึกว่าเขาอยากไปหาคำตอบต่อ จากการตั้งคำถามที่ทรงพลังของคุณครูในห้องเรียนนั่นเองค่ะ และนี่ล่ะค่ะ ก็คือทฤษฎี7สี ทีนี้แพนจะขออนุญาตยกตัวอย่างให้คุณครูเห็นภาพนะคะ อย่างเช่นว่าคุณครูจะสอนเด็กประมาณประถมนะคะ ให้เขาอยากจะเรียนรู้เรื่องของคุณธรรมจริยธรรม 1ค่ะ วงที่1ความชัดเจน คุณครูก็ต้องตั้งเป้าเลยค่ะว่าอยากให้เขาเรียนรู้คุณธรรมในข้อไหน ความเป็นคนดีหรือศีลห้าหรือการช่วยเหลือผู้อื่น คุณครูต้องตั้งเป้าก่อนเลยนะคะ 2ค่ะ ออกแบบห้องเรียนให้เกิดความสนุกสนาน เช่น อาจจะนำนิทานมาร่วมในการเรียนการสอนด้วย คุณครูอาจจะนำนิทานที่เป็นนิทานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่น้องๆ เขาจะได้เรียนรู้ ถ้าเกิดคุณครูยกตัวอย่างว่าจะสอนเรื่องคุณธรรมเกี่ยวกับความกตัญญู ก็ควรจะเป็นนิทานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความกตัญญูเป็นต้นค่ะ และ3ค่ะ นักเรียนได้มีส่วนร่วมคือ นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการนั่งฟังนิทาน ได้แสดงความคิดเห็น ได้ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันในห้องว่านิทานนี้ชอบหรือไม่ชอบอะไรค่ะ และข้อที่3นะคะ คุณครูก็ต้องให้นักเรียนมีส่วนร่วมในห้องอย่างเต็มที่ และไม่ลืมที่จะตั้งคำถามระหว่างที่ทำกิจกรรม ในช่วงของเข้าสู่บทเรียน หรือในช่วงต้น ในช่วงสุดท้ายของการสรุปกิจกรรม เช่น คุณครูอาจตั้งคำถามว่า จากนิทานที่เราทุกคนได้ฟังกัน นักเรียนคิดว่าคุณธรรมข้อไหนคะ ที่นักเรียนจะนำไปใช้กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้ หรือให้นักเรียนออกแบบกิจกรรมในการสะท้อนก็ได้ค่ะ เช่น วาดรูป หรือว่าสะท้อนออกมาเป็นการแลกเปลี่ยนแชร์กันระหว่างเพื่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่านักเรียนของเราทุกคนนะคะ อาจจะไม่ได้คนที่ชอบพูด ชอบแสดงออก บางคนอาจจะชอบการวาดรูป วาดเขียน ระบายสี คุณครูก็ต้องทำกิจกรรมในห้องให้สอดคล้องไปกับเด็กๆ ให้เขารู้สึกว่ามีความสุข และก็เป็นพื้นที่ที่เขาได้รู้สึกสบายใจผ่อนคลาย ในการที่จะแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะ แพนเค้กยกตัวอย่างให้เห็นเป็นภาพเลยนะคะ สมมุติว่าวันนี้ แพนนะคะ อยากจะ ให้นักเรียนในห้องของแพนนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน แพนก็อาจจะนำกิจกรรมนะคะ โดยการตั้งเป้าหมายของวัตถุประสงค์ว่า วันนี้กิจกรรมของแพนเนี่ยจะเน้นเรื่องของการให้นักเรียนทุกคนกลายเป็นคนที่น่ารักช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงาน แพนก็อาจจะนำนิทานเรื่องกุ้งกิ้งไปตลาดนะคะ มาใช้ประกอบเป็นสื่อการเรียนการสอนได้นะคะ ยกตัวอย่างก็คือในห้องเรียนแพนก็จะตั้งวัตถุประสงค์แล้วว่าวันนี้อยากจะให้เกิด การเรียนรู้ของนักเรียนของเราเรื่องของการช่วยเหลือผู้ปกครอง หลังจากนั้นแพนก็จะเอานิทานนะคะ มาอ่านในห้องให้เด็กๆนะคะ นั่งล้อมวงกัน แล้วแพนก็เริ่มต้นเล่านิทานค่ะ จากนั้นนะคะ พอนิทานกุ้งกิ้งจบ นะคะ แพนก็จะมีการถามนักเรียนทุกๆคนว่า ในเรื่องของนิทานกุ้งกิ้งค่ะ กุ้งกิ้งเนี่ยเขาไปตลาดใช่ไหมคะ และระหว่างที่ไปตลาดเขาก็ได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลือกซื้อของในตลาด ได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถือของกลับมาบ้าน และหลังจากนั้นก็มาทำกับข้าวทานด้วยกัน ก็อาจจะถามนักเรียนว่า ในชีวิตประจำวันของนักเรียนค่ะ คนไหนที่ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องอะไรบ้าง นักเรียนของเราก็อาจจะมีการยกตัวอย่าง เช่น วันนี้ช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ ช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บขยะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้าน และคุณครูอาจจะสะท้อนว่านั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่นักเรียนทำได้ดีแล้ว แล้วก็อยากให้นักเรียนนะคะได้เก็บรักษาสิ่งดีๆแบบนี้เอาไว้ตลอดนะคะ เพื่อให้นักเรียนของเราค่ะ ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะ ที่คุณครูสามารถนำไปใช้ในห้องเรียนได้ อย่าลืมค่ะ ก่อนที่เราทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะคะ อย่าลืมทฤษฎี7สีมีให้ครบ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือนักเรียนได้เรียนรู้ และนักเรียนรู้สึกว่าเขาได้มีส่วนร่วมในห้องเรียนแห่งความสุขนี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ